กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับผลงานการเคลือบแก้วอีกหนึ่งคัน ตอนนี้มาถึง อี พี ที่สามนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูผลงานกันแบบเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับรถ Honda City นะครับที่ทำมาตั้งแต่ช่วงเช้านะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda City สีดำเน้นย้ำนะครับเป็นรถสีดำนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างจะทำยากถึงเป็น สเต็ป ที่สามารถทำได้ภายในหนึ่งวันก็ตามนะฮะแต่ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้ขั้นตอนส่งงานนี้นะครับก็จะมีขั้นตอนในการทำงานหลายๆขั้นตอนที่หลายๆคนเนี่ยจะเห็นนะฮะว่าขั้นตอนทุกๆขั้นตอนเราสำคัญมากเพียงใดตั้งแต่การเตรียมผิวนะฮะการเคลือบนะฮะแล้วก็การตรวจงานนะครับรวมจนถึงการอบอินฟราเรดนะครับตอนนี้อยู่ห้องอบอินฟราเรดซึ่งอบกันเต็มที่แล้วแล้วก็สามารถส่งงานได้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรถ Honda City สีดำนะครับเงามากๆนะครับจะบอกว่าเงามากๆนะครับลูกค้านะครับก็จะมารับรถในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดขอบคุณท่านลูกค้าครับที่มากันตามนัดทุกๆท่านเลยจริงๆต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจจะเคลือบแก้วนะครับก็จะต้องเป็นวันจันทร์หน้าแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีคิวอยู่แล้วนะครับเป็นคิว พิเศษนะครับที่ปกติเราจะปิดร้านนะครับแต่วันนี้เราเปิดร้านเพื่อให้รับลูกค้าในส่วนของการเคลือบแก้วโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับปกป้องไว้ก่อนก่อนที่มันจะเป็นรอยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรอยก็ยังมีเราไว้คอยปกป้องแน่เคลือบแก้วที่ไหนก็ได้ครับแต่อยากเคลือบแก้วดีมีคุณภาพและดูแลกันไปตลอดนะครับเลือก RPM Auto Detailing นะฮะวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ